ผลงานปลารวม
ถ้ากัดได้มันต้องฟันใหญ่กว่านี้อีก
ของผมแถวท้ายๆเนี่ยครับอันใหญ่ๆที่ของบอสนะครับ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมมาสมหมายแตก ก็เช้านี้ ได้มีโอกาสออกหมายเช่นเคยนะครับ เช้า วันอาทิตย์วันตกปลาแห่งชาตินะครับ เหยื่อที่ผมจะใช้ก็เช่นเคยครับ เป็น เจ้างูหนามไวตั้นเหยื่อจากค่ายโคราชานู่นครับเจ้าของแบรนด์อยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกันว่า วันตกปลาแห่งชาติจะมีผลงานให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับ โอเคครับไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาลองดูหมายนี้นะครับ น่าโดนมากเลย ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูครับ สวยแต่หมายครับ ปลาไม่กัด <laughs> เนี่ยบางทีสวยๆมันไม่มีปลาก็เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวย้ายหมายครับ โอ้ยมืดๆหน่อยนะครับมันย้อนแสงไม่เป็นไรหรอก นี่ครับไซส์สวยเลยครับตัวนี้ โอ้โหกัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีน้ำเงินมิดคอไปเลยตัวนี้ กัดตบแล้วก็วิ่งปี๊ดเลยนะครับ ผมลดคันแล้วมัน สายมันตึงแล้วครับมันจะกระตุกแล้วผมก็เลยสวน ถ้าสวนเนียนๆก็เต็มปากเหมือนเดิมครับ ไซส์นี้ เดี๋ยวให้รถไปก่อนครับ ลมนะครับ แล้วก็น้ำขึ้นน้ำเยอะแล้วก็ต้องตีย้ำหน่อยนะครับที่หลบเยอะ ก็เอาเรื่องเหมือนเดิม ไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด ซ้ำใหม่ครับ อีกหนึ่งแต้มซ้ำอีกไม้เดียวเลยครับนี่ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีดำผมเปลี่ยนมาใช้สีดำนะ ตรงนี้ เสียงรถก็ทำถนนหน่อยนะครับ เสียงรบกวนก็คือการเข้ากัดของเจ้าตัวนี้นะครับที่พุ่งมาดอกแรกก็ไม่โดน ผมก็ส่งไป นิ่งเลย แล้ว กำลังจะกอสายอีกมันค่อยดูดอีกทีนึงนะถ้าดูจากในคลิปอ่ะ ผมก็เนี่ย รู้เรื่อง โอเคเสียงรถเขาทำถนนเสียงดังนิดนึง ไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถแสงครับมืดตึ๊บเลย โอ้ เขียวกา ย้อนแสงครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ มันย้อนแสงนะครับมืดตึ๊บเลย นี่ครับ ไซส์โอเคเลยนะ ตัวนี้ไซส์สวยครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียวมันเข้าปากล่างนะ ก็ เดาว่ามันหลบอยู่ตามชายๆเลยครับเพราะว่ามันมีพวกกอสวะพวกนี้ด้วยเอ้ยไม่ใช่กอสวะ พวกผักตกเน่าๆครับ ก็รู้เรื่อง ตุ๊บ ลดคัน สวนเลยโอเคเจ้างูหนามไวตั้น เดี๋ยวลุยกันต่อครับไวตั้นมันทุกหมายสื่อรถ
เห็นไหม แต้มหนึ่ง โอ้ นี่ หนามไวตั้น ก็ทำการ ก็ลอง เป็นตามข้างทางมาเรื่อยๆนะครับต้อง แวะ ได้เรื่อง งูหนามไวตั้นว้าเรียบร้อย แต้มครับ แต้ม ยอดครับผม หนามไวตั้น
โอ้ คนอยู่ในร่มนะครับมันจะมืดนิดนึง มืดเกินวะเปลี่ยนฝั่งดีกว่าครับ เมื่อกี้มันมืดเกินครับ สักครู่ เสียงเครื่องสูบน้ำก็ดัง แดดร้อนลมแรงมาครบ โอ้ นี่ไซส์นี้ครับ ไอ้ก็ กำลัง กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียวตัวนี้ เต็มคำเลย ก็คือที่ผมตรงที่ผมตีไปอ่ะมันล่มนะครับเดาว่าปลาหลบล่มแหละเพราะว่าแดด ร้อนมาก ก็ รู้เรื่องครับเสียงเครื่องสูบน้ำรบกวนหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองซ้ำที่เดิมนี่แหละครับไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด โคตรเสียด ลมมาครับ ลมมาฝั่งนี้ด้วยนะเนี่ย หรือจะเปลี่ยนฝั่งดี ลมมันมาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนฝั่งดีกว่า ไม่เป็นไร นี่ครับ ไซส์นี้ เดี๋ยว โอ้โห กัดลูกปลาอยู่นี่ นี่ครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีเขียวเล่นเอา body ลูดขึ้นมาเลย รอบแรก ไม้แรกเลยดันน้ำผมมากัดไม่โดนนะครับ เหมือนไม่ตั้งใจกัดอะ รอบนี้ก็เหมือนกันตุ๊บแรกอะ ที่ผมเห็นนะไม่โดน ค่อยดูอีกทีหนึ่ง ผมก็ลดคันให้ครับ รู้ว่าโดนก็สวนเลย ปลามันเคี่ยวครับส่งนานไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันคายก่อน ไวตั้น มันทุกหมายลุยกันต่อครับ ไวตั้นสื่อรถ พุ่งออกมาอย่างกับตัวใหญ่ เสียงรถเขาทำถนนนะครับมันก็จะรบกวนนิดนึง นี่ครับ ไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับสีดำ เต็มๆพุ่งออกมาจากข้างตลิ่งนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมยืนบังกล้องหรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวค่อยกลับไปดู ก็ผมเดาว่ามันหลบร่มอยู่นี่ครับมันมีที่หลบก็มีตัวจริงก็รู้เรื่อง เสียงใบแล้วเรา โอเคครับไวตั้นมันทุกหมาย สื่อโหลด ก็โอเคครับเดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อย ผลงานปลารวม
ถ้ากัดได้มันต้องควันใหญ่กว่านี้อีก
ของผมแถวท้ายๆเนี่ยครับอันใหญ่ๆที่ของบอสนะครับ โอเค บอสเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ถือว่าใช้ได้ ก็กัดก็มีกัดไซส์เป็นไซส์ดีๆอยู่นะครับแต่ว่าอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนมากเลย
เดี๋ยว คานเดี๋ยว
<laughs> ก็เต็มที่แล้วครับอย่างน้อยก็ไม่แห้วได้มันอยู่ครับผม
แดดสุดๆครับมีผลงานผมถือว่า
อืม
โอเคเลยนะครับเพราะว่าวันนี้แดดน้ำขึ้นนะครับมีแต่อุปสรรคลมด้วย
อืม น้ำก็ขึ้น
ก็
น้ำก็ไม่ค่อยดีครับ
ครับ
ลมก็แรง แดดก็แรง <laughs> เต็มที่กันวันนี้
<laughs> อุปสรรคเยอะมากครับ
ครับผม
แต่เจ้า งูหนามไวตั้นนะครับก็ยังมีผลงานเหมือนเดิม
อืม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตาม ช่องน้อยๆด้วยนะครับสมหมายแตกสำหรับคลิปนี้
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม